แต้วณฐพรโพสต์ภาพคู่ไฮโซณัยชาวเน็ตหลุดโฟกัสหรือจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ เทคกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวและมีหวานใจไปร่วมทริปด้วยสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพร ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแต้วได้ออกมาโพสต์ภาพทริปทะเลคู่กับไฮโซณัยพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า You Make me smile effortlessly หลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจมากมาย และมีหนึ่งคอมเมนต์ที่ทักว่านั่นพุงน้องน้อยๆหรือกล้ามท้องหรือมุมกล้องค่ะและ เหมือนน้องแต้วมีพุงน้อยๆๆนะคะจริงด้วยอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ไหม ก็พุงอะแหละที่เห็นเพราะแต้วลืมฮึบ